เกี่ยวกับโครงการดีๆที่กรมประชาสัมพันธ์จัดขึ้นมาด้วย
ครับ
นะคะเป็นงาน รักสงขลารักเพลงรักแผ่นดินสืบสานศิลปวัฒนธรรม
ครับ
คาดว่าพี่ถนอมคุณผู้ชมหลายท่านอยากจะทราบแล้ว
อ่าเชิญเลยครับ
นะคะไปพูดคุยกับท่านดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลาอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านเขตครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณถนอมสวัสดีครับคุณฝนสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ ค่ะอยากให้ท่านเขตพูดถึงรายละเอียดของการจัดงานนี้หน่อยค่ะว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้างคะ
คือขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่าทางกรมประชาสัมพันธ์ของเรานะครับร่วมกับอบจสงขลาและก็จังหวัดสงขลาฐานทัพเรือสงขลาครับเราจัดกิจกรรมในห่วงของวันแห่งความรักก็คือสิบสามกุมภาพันธ์นะครับ โดยใช้ชื่อการแสดงว่าการแสดงดนตรีรักสงขลารักเพลงรักแผ่นดินนะครับสืบสานศิลปวัฒนธรรมเป็นการแสดงร่วมกันระหว่าง ทางฐานทัพเรือสงขลาวงดนตรีนะครับกับวงของสวสวทของเรานะครับซึ่งเป็นการแสดงแบบบิ๊กแบนด์เลยทีเดียวนะครับโดยจัดใช้สถานที่บริเวณสวนสาธารณะเมืองสงขลานะครับซึ่งอยู่ริมฝั่งอยู่ริมหาดชลาทัศน์นะครับบริเวณ ริมฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับเป็นสนามขนาดใหญ่จุได้ประมาณ สามพัน คนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในการแสดงก็จะเป็นเวทีขนาดใหญ่ขนาด สิบแปดคูณสิบสี่ เมตรนะครับ ในการจัดครั้งนี้ครับคุณถนอมคุณฝนครับเป้าหมายสำคัญคือเราอยากที่จะให้เกิดความมั่นใจว่าวันนี้นะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ถึงแม้ว่าจะคลี่คลายลงพอสมควรแต่ว่าก็ยังมีอยู่นะครับว่าเราสามารถที่จะจัดกิจกรรมเราสามารถที่จะดำรงชีวิตและก็ปรับตัวในในอยู่ร่วมกับโควิดได้ถ้าเรามีมาตรการที่ดีพอนะครับถ้าเรามีความมุ่งมั่นที่จะป้องกันและก็เฝ้าระวังนั่นคือประการที่หนึ่งเราจัดแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำได้ซึ่งในการจัด ในครั้งนี้ครับเราก็จะมีมาตรการต่างๆในการป้องกันเช่นการเข้าออกทางเดียวการตรวจ การฉีดการฉีดวัคซีนสองเข็มนะครับการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็การรักษาระยะห่างต่างๆนะครับส่วนที่สองที่เราตั้งใจก็คืออยากจะสร้างสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็อยู่ในภาวะที่ ที่ก็เรียกว่า ไม่สบายกายไม่สบายใจอยู่พอสมควรฉะนั้นวันนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับก็พี่น้องก็จะได้มีความสุขกับวงดนตรีทั้งสองวงซึ่งแจมเป็นวงใหญ่นะครับประการถัดมาครับเพื่อเป็นการสร้าง การกระตุ้นการท่องเที่ยวซึ่งในจังหวัดสงขลาเองเราเชื่อมั่นว่านี่คือ หนทางหนึ่งนะครับที่จะสามารถสร้างรายได้กับพี่น้องประชาชนนะครับเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นครับผมครับ
ค่ะคอนเสิร์ตนี้จะจัดช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนอะคะสิบสาม สิบสี่นี่จัดตลอดไหมคะ
อ่า อ่าคอนเสิร์ตจะจัดในตอนเย็นของวันที่สิบสามตรงกับวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่หกโมงเย็นไปถึงประมาณสามทุ่ม นะครับก็ก็เวลาประมาณสามชั่วโมงครับผมครับ
มีมีนักร้องแม่เหล็กบ้างไหมครับที่นอกเหนือจากของกองทัพ
อืม
ก็หลัก
เรือกับของกรมเราแล้วเนี่ยครับ
อ่าก็หลักๆก็จะมีอ่ามีทราบข่าวว่าจะมีเหมือนโกไข่อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็จะมาด้วยเช่นกันอ่าแล้วก็มี
อ๋อมีโกไข่ร่วมด้วยอืม
อ่าครับผมแล้วก็มีนักร้องที่ผ่านเวทีต่างๆซึ่งเป็นการคัดสรรเป็นการเขาเรียกว่าร่วมกันระหว่างของวงของสวท กรุงเทพของเรากับทางของฐานทัพเรือสงขลานะครับผมครับ
อืม
อืมเห็นบอกว่าค่ะ
ยังมียังมีนักร้องรับเชิญที่จะเชิญได้อีกไหมครับมีจะไปร้องให้ได้นะด็อกเตอร์
ครับผมเพื่อเพื่อคุณถนอมกับคุณฝนสนใจนะครับแล้วก็ในในขณะนี้ก็กำลังเตรียมการก็อาจจะ
ค่ะ
<laughs> อืม
มีนักร้องกิตติมศักดิ์นะครับที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับหรือว่าเป็นคนในพื้นที่นะครับก็กำลังมีการประสานงานกันอยู่แต่ว่าเราก็กังวลอยู่นิดนึงเพราะว่าเพราะว่าในกระบวนการการซ้อมการอะไรต่างๆมัน
ครับ
บางครั้งอาจจะไม่สะดวกนะครับก็ก็กำลังดูอยู่ครับผมครับ
อืม ทีนี้อย่างนี้ครับท่านครับออพอเราบอกว่าเราจัดเวทีคอนเสิร์ตขนาดใหญ่เวที
ค่ะ
สิบแปดคูณสิบสี่ เมตรนะครับแล้วก็จุคนได้ตั้ง สองถึงสามพัน คนเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่สบายใจว่าสงขลาก็ยังมีการติดโรคกันอยู่นะยังระบาดกันอยู่นะ เราเตรียมมาตรการตรงนี้ยังไงป้องกันยังไงบ้างเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าเราจะจัดดนตรีแล้วไม่กลายเป็นว่าเป็นแพร่โรคเดี๋ยวจะมาตำหนิติเตียนกันในภายหลังอีกครับท่านครับ
ครับผมผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ผมบอกว่าพื้นที่เนี่ยรับจุคนได้ประมาณ สามพัน คนเนี่ยแต่คนที่เข้าชมก็คือไม่ไม่ถึงนะครับไม่ถึง สามพัน คนแล้วก็เรามีการกำหนดเป็นที่นั่งเป็นการรักษาระยะห่างนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งบุคลากรของเราที่ที่จะต้องลงไปทำงานในพื้นที่นะครับทั้งในส่วนของนักดนตรีของทั้งทั้งสองวงนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนี้รวมถึงผู้จำหน่ายโอท็อปต่างๆเนี่ยจะมีการตรวจ
ครับ ฮะ
เอ ที เค ก่อน นะครับอันนี้คือตัวสำคัญเลยคุณจะต้องตรวจ
อืม
เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับเป็นไปตามกติกาแล้วก็ในงานก็จะไม่ไม่ให้มีการรับประทานอาหารถ้าจะมีก็อาจจะมีตรงด้านนอก
ครับ ครับ
แล้วก็การรักษาระยะห่างของที่นั่ง นะครับแล้วก็การตรวจอุณหภูมิการสวมหน้ากากต่างๆครับผมครับ แล้วก็การที่เราเห็นเห็นเห็นในภาพจะเป็นเป็นเป็นทางเข้าออกทางเดียวนี่เป็นทางทางเดียวที่เรามีอยู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมครับ
อ๋อคือต้องมีมาตรการ ครับ อืมดูแลเรียกว่ามาแล้วปลอดภัยกลับบ้านไปก็ไม่มีปัญหานะครับท่านครับ
ค่ะ
ครับเราอยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราอยากให้มีความสุขและที่สำคัญเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราเราปรับตัวแล้วก็ที่สำคัญครับคุณถนอมคุณฝนครับ
ค่ะ
กิจกรรมนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่สวนสาธารณะแห่งนี้เป็นขนาดใหญ่
ครับ
เป็นขนาดใหญ่แต่ก่อนถ้าคนที่อยู่สงขลาจะรู้จักตัวนี้เป็นสนามกอล์ฟตอนนี้มีการปรับมาเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่แล้วยังไม่เคยมีใครจัดเลย
ฮะ อื
เราเป็นชุดแรกที่จัดอ่าฮะแล้วก็เป็นเป็นคณะเป็นชุดแรกที่จัดที่ใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วก็เป็นชุดแรกที่จัดงานแบบนี้ในในระยะสองปีที่ผ่านมานะครับในการทำงานเนี่ย
ม มันจะเป็นต้นแบบด้วยไหมมันจะเป็นต้นแบบด้วยไหมท่านว่าต้นแบบก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยแน่นอนภาคเอกชนเขาก็จากนี้ไปเมื่อเราเปิดบ้านเปิดเมืองมากขึ้นก็ต้องมีกิจกรรมในลักษณะทำนองนี้ ดาราศิลปินเขาเขาเขาว่าเฝ้ารอคอยโอกาสว่าเมื่อไหร่ก็จะเขาจะได้มีงานรับงานรับการแสดงอะนะเพราะงั้นไอ้ตรงนี้เราจะเป็นต้นแบบให้เขาได้ไหมว่าถ้าต่อไปเอกชนหรือที่อื่นจะจัดก็ต้องมีมาตรฐานอย่างที่เราทำให้เป็นตัวอย่างอย่างนี้ครับ
ครับผม ผมว่าเป็นไปได้ครับคุณถนอมครับเพราะว่าก่อนที่เราจะจัดเราต้องเข้าที่ประชุมของสบคอำเภอเมืองสงขลานะครับก็ทางคณะกรรมการซึ่งมีทางทางท่านนายอำเภอเป็นประธานเนี่ยเขาก็เขาบอกเหมือนกันว่าคือเราก็ต้องทำตามมาตรการต่างๆแล้วก็ถ้าเราสามารถจะทำได้ตรงเนี้ยมันก็มีคนที่จ่อที่จะรอจัดอยู่ก็หลายกลุ่มเหมือนกันก็เป็นเป็นไปได้นะครับอ่าฮะเราทำให้
อืม อ่า อันนี้อันนี้มันต้องผ่านมติของคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดด้วยใช่ไหมครับเวลาเราจะจัดงานแบบนี้ต้องต้องผ่านไหมท่าน
ให้เห็น ทุก ครับ อ่าต้องผ่านครับผมครับต้องไปชี้แจงในที่ประชุมครับ
อืม
อืม ค่ะเอ่อท่านเขตคะเห็นว่าในวัน สิบสาม สิบสี่ ที่มีการจัดงานนอกจากคอนเสิร์ตที่มีขึ้นแล้วนะคะยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจคือเปิดอาคารสำนักงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังหลังใหม่ด้วย
ครับผมครับวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำตรังเป็นทางออกทางผ่านของน้ำที่จะไหลลงสู่ทะเลอันดามันที่อำเภอกันตังนั้นทุกปีนะครับทุกปีเวลามีมีฝนตกหรือน้ำท่วมมาจากนครศรีธรรมราชจากทุ่งสงน้ำก็จะไหลลงผ่านเส้นทางตรงนี้นะครับแล้วทุกปีเราก็จะเจอปัญหาน้ำท่วมแล้วเราก็จะมีสถานะสองสองสองสถานะหนึ่งเป็นสถานะของผู้ประสบภัย
นะคะอาคาร
สองเป็นสถานะของผู้ที่จะต้องช่วยเหลือผู้อื่นเรื่องของข้อมูลข่าวสารการแจ้งเหตุการณ์อะไรต่างๆประมาณนี้ซึ่งทุกครั้งเราจะต้องย้ายขน ขนอุปกรณ์ไปไว้อีกที่หนึ่งซึ่งเป็นอาคารแฟลตข้างหลัง ที่พักของบุคลากรก็ไปไปออกอากาศสดเป็นชั่วคราวประมาณนี้ทุกปีเราก็จะเป็นอย่างนี้นี่นะครับก็จะเป็นแล้วก็เป็นเป็นเป็นอย่างที่มาตลอดฉะนั้นการทำหน้าที่ตรงนี้ก็ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ที่เห็นในภาพนะครับเป็นภาพของการที่เดิมนะครับที่มีน้ำท่วมฉะนั้นในในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการพยายามของงบประมาณแล้วก็เราก็ได้รับงบเมื่อปี หกสิบ นะครับก็เกือบสามสิบล้านบาทเรามีการสร้างอาคารที่มีความพร้อมพอสมควรนะครับอันนี้เป็นภาพที่มีน้ำท่วมทุกปีเราจะวิทน้ำนะครับนี่น้ำเนี่ยมันจะ เข้ามาในตัวอาคารและมีการซึมมาจากพื้นด้านล่างครับท่าน นี่ท่านผู้นี่ท่านผู้อำนวยการนะครับแต่นี่เป็นอาคารใหม่ที่เห็นในภาพที่สร้างใหม่ฉะนั้นผมเชื่อมั่นพอเรามีอาคารใหม่เนี่ยสถานะเราคือมีอย่างเดียวเราไม่เจอเราไม่เป็นผู้ประสบภัยแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการสื่อสารแจ้งข่าวสารกับพี่น้องประชาชนได้อย่างสมบูรณ์และก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับผมครับ
อืม
ค่ะเอ่อนอกจากนี้ก็คือพิธีเปิดงานเนี่ยมีการพบปะกับเครือข่ายหอกระจายข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงด้วย
ครับผมครับก็คือเรามี
แล้วก็ ค่ะ
เรามีกิจกรรมต่อเนื่องงานเนี่ยที่สวทตรังเนี่ยจะมีท่าน อนุชานาคาสายท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านมาเป็นประธานแล้วก็ท่านจะต้องเป็นประธานที่ดนตรีด้วยที่สงขลาฉะนั้นนะครับในช่วงการเดินทางจากตรังมามาสงมามาสงขลาต้องผ่านพัทลุงแล้วก็ที่พัทลุงนะครับเราก็มีเครือข่ายหอกระจายข่าวที่เข้มแข็ง มากๆนะครับคือคนที่พัทลุงเขาจะใช้หอกระจายข่าวเป็นตัวในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร แล้วเราก็มีรายการชื่อว่ารายการหนูนุ้ยคุยข่าวจัดมาแล้วยี่สิบสองปีทุกเช้านะครับจะมีวิทยุชุมชนนะครับรับสัญญาณสิบเอ็ดสถานี
ค่ะ
แล้วหอกระจายข่าวห้าร้อยยี่สิบเก้าหอนะครับที่ที่รับสัญญาณทุกวันในทุกเช้าช่วงหกโมงถึงเจ็ดโมงจนทำให้คนพัทลุงนะครับถ้าคุณถนอมเป็นคนภาคใต้วันณวันนี้คนพัทลุงไม่ไม่ต้องเวลามีงานศพไม่ต้องไป ไปไปประกาศทางอื่นเลยครับผ่านรายการหนูนุ้ยคุยข่าวนะครับนะฮะผ่านรายการหนูนุ้ยคุยข่าวก็สามารถจะสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนได้เลยมีคนติดตามฟังวันละประมาณ
อืม
สองแสน กว่าคน
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็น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 ที่ดีมากแล้วก็ผู้จัดรายการก็เราไม่ได้มีค่าตอบแทนให้เขานะครับเป็นข้าราชการเกษียณชื่อคุณ
โอ้โฮ
ครับ
วิจิตรดำประสิทธิ์ นะครับอ่าแล้วก็ท่านก็มาทำงานแล้วสถานีสวทอยู่ห่างจากตัวเมืองสิบหกกิโลเมตรนะครับฉะนั้นเป็นความลำบากพอสมควรกับการเดินทางมาเช้าๆโดยไม่ได้มีค่าตอบแทนใดๆแต่ว่าท่านก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับก็สามารถจะเป็นรายการหนึ่งที่ครองใจของประชาชนอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาครับ
ฟังได้ในคลื่นไหนเวลาไหนคะ
อืม
ฟังคลื่นทางสวทพัทลุงพิมพ์เป็นคลื่นสวทพัทลุงก็จะขึ้นมาเลยครับผมครับ
อ๋อ
ก็ดูฟังได้ทั่วโลกกันนะเดี๋ยวนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่าใช่
ค่ะ
อ่า
ครับใช่สามารถฟังได้ทั่วโลกครับท่านครับ
ถ้าหนูนุ้ยคุยข่าวดูฟังได้ที่พัทลุงถ้าเท่งนุ้ยคุยข่าวเนี่ยเข้าไปเว็บไซต์ของถนอมอ่อนเกตพลได้อืม
อ๋อ
ครับผมครับครับที่
แล้ว
เออ
ที่
ค่ะ
ที่ที่
ครับ
เชิญค่ะเชิญ
ที่ที่พัทลุงครับท่านครับที่พัทลุงเนี่ยก็นี่ที่เห็นเนี่ยเป็นภาพท่านผู้ว่าอันนี้นี่คือพี่วิจิตรนะครับ
ครับ
เราจะมีเฉพาะวันเสาร์เนี่ยช่วงหกโมงถึงเจ็ดโมงท่านผู้ว่าจะมาจัดเอง
อ๋อค่ะ
วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยพี่วิจิตรจะเป็นคนจัด นะครับเก้าสิบแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับสวทพัทลุง นะฮะแล้วก็ในวันนั้นท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านปกติรายการจะอยู่ช่วงหกโมงถึงเจ็ดโมงวันนั้นเราจะมีภาคพิเศษประมาณบ่ายครึ่งถึงบ่ายสองก็จะให้ท่านรัฐมนตรีได้จัดรายการกับพี่วิจิตรหนูนุ้ยนะครับคุย
ครับ อ๋อหนู
ในรายการหนูนุ้ยคุย
กับพี่น้องประชาชน
นุ้ยหนูนุ้ย
ข่าว
แล้วเขาจะ
หนูนุ้ยจะได้คุยกับท่านรัฐมนตรีอ่ะอ่า
อื
ครับท่านครับอ่าแล้วเขาก็จะเปิดหอกระจายข่าวห้าร้อยกว่าหอไปที่ผมเล่าให้ฟัง
ม
ครับ
อ่าเขานัดแนะกันแล้วว่าวันนั้นก็ต้องเปิดเปิดให้ฟังแล้วก็มีแบบไหนท่านอยากจะสื่อสารอย่างไรจะฝากความห่วงใยอย่างไรก็ก็สามารถใช้ช่องทางตรงนี้ได้ครับผมครับ
ค่ะ
ครับผมก็เป็นการ
อ๋อค่ะงานน่าสนใจมากเลยสำหรับใครที่
ครับ
อยากจะเดินทางไปเองก็ไปได้ที่สวนสาธารณะเมืองสงขลาในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ครับผมครับ
ส่วนใครที่ไม่สะดวกเห็นว่ามีผ่านไลฟ์ด้วยช่องทางไหนในไลฟ์ถ่ายทอดสดตรงไหนได้บ้างคะ
ก็ทาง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 เพจของกรมประชาสัมพันธ์นะครับวันนั้นเราจะมีแชร์ day นะครับทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็เครือข่ายทั้งประเทศครับผมครับนี่ในในส่วนของดนตรีนะครับในส่วนของดนตรีส่วนเรื่องของที่พัทลุงแล้วก็ที่ตรังนั่นก็เป็นเฉพาะในพื้นที่ครับผมครับ
ครับ
ค่ะอ่าสุดท้ายอยากให้ท่านประชาสัมพันธ์งานนี้อีกสักนิดหนึ่งนะคะไปแล้วจะได้รับความบันเทิงเริงใจอย่างไรบ้างในวันไหนเวลาไหนอย่างไรอะค่ะ
ครับ ครับก็ก็ก็โดยเฉพาะงานการแสดงดนตรีนะครับรักสงขลารักเพลงรักแผ่นดินนะครับวันที่สิบสามตรงกับวันอาทิตย์นะครับผมไปดูงานมา สองสาม วันอากาศดีมาก นะครับตอนย่ำค่ำแล้วสนามนี่จะเป็นลานกว้างใหญ่แล้วโดยปกติจะมีลูกหลานเขาไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะฮะ คึกคักเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในจังหวัดสงขลาได้ไปออกกำลังกายไปเดินไปพักผ่อนแล้ววันที่เราจัดอยู่ในห้วงของอยู่ในห้วงของวันแห่งความรักพอดีฉะนั้นขออนุญาตเชิญ
ค่ะ
อืม
ชวนเลยนะครับพี่น้องส่วนราชการพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับท่านไปก่อนได้นั่งก่อน นะครับไปต่อไปก่อนได้นั่งก่อนแล้วก็ทานอาหารไม่เรียบร้อยทานน้ำไม่เรียบร้อยเพราะว่าเราอาจจะขอขออนุญาตที่จะไม่ให้มีการดื่มน้ำหรือว่ารับประทานอาหารในในสถานที่ชมดนตรีนะครับเพื่อเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแล้วก็อย่าลืมเรื่องของการฉีดวัคซีนการตรวจ
ครับ
เอ ที เค หรือหรือการมีมาตรการต่างๆที่จะป้องกันโควิดก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านให้มามีส่วนร่วมส่วนพี่น้องต่างทั่วประเทศนะครับท่านสามารถรับชมได้ทาง แฟนเพจของกรมประชาสัมพันธ์อย่างวันพรุ่งนี้เราจะซ้อมใหญ่บางส่วนเราก็เริ่มจะเผยแพร่ออกมาแล้วเช่นกันครับผมครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะท่านเขตค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณคุณถนอมขอบคุณคุณฝนครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลาก็ไปชมกันได้นะคะในช่วงวันแห่งความรักที่จะถึงนี้
ครับ
สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รักสงขลารักเพลงรักแผ่นดินสืบสานศิลปวัฒนธรรมจัดขึ้นที่สวนสาธารณะเมืองสงขลาใครไม่สะดวกนะคะที่จะเดินทางไปสถานที่จริงก็ไปดูในแฟนเพจทั้งสองแฟนเพจนะคะทั้ง บริเวณของแฟนเพจนะคะของกรมประชาสัมพันธ์และเพจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาด้วยนะคะ อ่ะนี่ก็มีศิลปินหลากหลายหน้าเลยนะคะมาร่วม รังสรรค์บทเพลงเพราะๆด้วยนะคะเป็นไฮไลท์ดนตรีในวันแห่งความรักจากวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ประชันกับวงดนตรีฐานทัพเรือสงขลาด้วยนะคะก็เป็นศิลปินมากมายเลยมาขับกล่อมบทเพลงให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยค่ะ
ครับ ครับ